สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแผ่นใยขัดอเนกประสงค์ Scotch-Brite รุ่น Mighty Blue ใหม่ล่าสุดจาก 3M เลยนะครับ ตัวนี้ครับแผ่นใยขัดอเนกประสงค์มีขนาดกว้างยาวอยู่ที่6x9 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นสามารถคืนตัวคืนรูปได้นะครับ หลังจากที่เราบีบหรือขยำขัดเข้ามุมต่างๆไปแล้วนะครับเนี่ยจะคืนตัวได้แบบนี้เลย ซึ่งแตกต่างจากกระดาษทรายทั่วไปนะครับที่เวลาเราขัดแล้วนะครับ มันขัดได้แค่ด้านเดียว หรือว่าพับเข้ารูปทรงต่างๆ เวลาขัดนะครับ มันก็จะขาดตรงรอยพับแล้วมีความบางมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้ง แล้วใช้ได้ทั้ง 2 ด้านนะครับเพื่อนๆซึ่งประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนมากๆ แล้วกระดาษทราย ธรรมดาทั่วไปนะครับ สามารถใช้ได้แค่แบบเดียวนะครับ อย่างเช่นถ้าเราขัดแห้ง เราก็ซื้อกระดาษทรายแห้งธรรมดา แต่ถ้าเราขัดเปียกเราก็ต้องซื้อกระดาษทรายน้ำซึ่งแผ่นใยขัดอเนกประสงค์ Scotch-Brite รุ่น Mighty Blue ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งขัดแห้งแล้วก็ขัดเปียกด้วยเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอบโจทย์ได้ดีมากๆครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้แล้วนะครับ แผ่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นคืนตัวได้ แล้วก็ทนทานมากๆนะครับ ทนทานกว่ากระดาษทรายทั่วไปมากเลย เพราะว่าตัวแผ่นใยขัดอเนกประสงค์ Scotch-Brite Mighty Blue ตัวนี้นะครับ ผลิตจากโครงสร้างไนลอนหนาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยเม็ดทรายคุณภาพสูง มันใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยนะครับ ผมก็เพิ่งได้มารู้จักกับแผ่นใยขัดอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ Scotch-Brite รุ่น Mighty Blue เนี่ยของ 3M นะครับเขาก็ได้ผลิตมาหลายๆรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์ได้ดีครับ สามารถขัดได้ทั้ง เหล็ก วัสดุผสม ไม้ พลาสติก หรือว่าวัสดุอื่นๆนะครับ สามารถขัดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการขัดทำความสะอาด ขัดเตรียมพื้นผิวก่อนการทาสี หรือว่าการเคลือบด้วยสีฝุ่นนะครับ หรือว่าขัดสนิมขัดเหล็กต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ผมได้ขัดเหล็กขัดสนิม แล้วก็ขัดชิ้นงานต่างๆนะครับ อย่างเช่นการขัดเหล็กตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการขัดไปนะครับเพื่อนๆก็ ขัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆครับ เนื้อผิวของชิ้นงานนะครับ จะ ดูเรียบเนียนสะอาดแล้วก็สม่ำเสมอกันนะครับ จะแตกต่างจากการขัดด้วยกระดาษทราย เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับที่ฝั่งด้านนี้ครับที่ผมได้ขัดด้วยแผ่นใยขัด Scotch-Brite รุ่น Mighty Blue นะครับ ก็จะเรียบเนียนสม่ำเสมอกันครับ แต่ถ้ากระดาษทรายทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นรอยเป็นเส้นกินเนื้อผิวชิ้นงานไม่สวยงามนะครับเพื่อนๆ ตัวต่อไปนะครับ ผมก็ใช้สำหรับการขัดอลูมิเนียมฉากนะครับ ซึ่งการเข้ารูปทรงต่างๆของแผ่นใยขัดตัวนี้นะครับ ขัดง่ายเข้ารูปทรงต่างๆ ได้คืนรูปได้ดีครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผมขัดสเตอร์นะครับ ตรงร่องๆที่มันนูนๆขึ้นมานะครับ ผมก็ขัดแล้วก็ดัด ขัดได้แบบง่ายๆนะครับ เนื้อชิ้นงานก็สวย เรียบเนียนดีครับเพื่อนๆ หรือว่าขัดเข้าร่องมุมต่างๆ มุมโค้งเนี่ยก็ขัดได้ง่ายมากๆครับ แล้วก็ตัวแผ่นใยขัดนะครับ ก็คืนรูปได้ดี ใช้ซ้ำได้หลายครั้งด้วยนะครับ หรือว่าการขัดเหล็กที่ผมขัดสนิมออกไปนะครับ ก็ขัดได้ง่ายครับผมแต่อาจจะต้องออกแรงสักนิดนึงนะครับ และถ้าแผ่นใยขัดของเราเนี่ยมันเปื้อนหรือว่ามีฝุ่นติดอยู่เยอะนะครับ เราทำยังไง ผมก็ใช้วิธีการปัดหรือว่าสะบัดมันออกนะครับ มันก็ร่วงออกมาแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นผงที่ละเอียดพอสมควรนะครับ เพราะว่าแผ่นใยขัดตัวนี้เคลือบด้วยเม็ดทรายคุณภาพสูง แล้วก็ เส้นใยเนี่ยหนาเป็นพิเศษนะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้ามันปัดฝุ่นไม่ออกหรือชิ้นงานมันแผ่นใยขัดเนี่ยเริ่มสกปรกนะครับ เราทำยังไงได้บ้าง ผมก็ใช้วิธีการ ล้างน้ำนะครับ สามารถชุบน้ำแล้วก็ขยำทำความสะอาดได้เลยครับ ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับการใช้งาน โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจแผ่นใยขัดอเนกประสงค์ Scotch-Brite รุ่น Mighty Blue ตัวนี้นะครับ มีแจกให้ไปทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆ เพียงเพื่อนๆตามไปลิงก์ใต้คลิปที่ผมจะแนบไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปขอรับฟรีเพื่อทดลองใช้กันได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2565 นะครับเพื่อนๆ หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดครับ แล้วก็เริ่มส่งแผ่นใยขัดให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้แผ่นใยขัดอเนกประสงค์ Scotch-Brite รุ่น Mighty Blue ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่ากันนะครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช้ซ้ำได้นะครับ ล้างทำความสะอาดได้ สามารถใช้ได้ทั้ง 2 ด้านแตกต่างจากกระดาษทรายทั่วไปนะครับ และยังสามารถขัดพื้นผิวได้หลากหลายประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม้วัสดุผสม หรือว่าพลาสติก หรือว่าวัสดุอื่นๆนะครับ สามารถขัดได้ง่ายแล้วก็ดีเยี่ยมเลยครับ ดัดเข้ามุมเข้ารูปทรงต่างๆ ซอกแคบๆนะครับ สามารถดัดได้แล้วก็คืนรูปกลับมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มาฝากเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าผมมีอะไรดีๆมาแนะนำติดตามชมกันได้ตลอดนะครับเพื่อนๆสำหรับในครั้งนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ